สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคน และทุกท่านที่ ค่อนข้างจะ เชี่ยวชาญในด้านเกมโซนะแต่ผมไม่เชี่ยวชาญเลยนะ คนที่เข้ามาดูก็น่าจะเชี่ยวชาญกันเยอะอยู่แต่ผมนี่ไม่ ไม่เชี่ยวชาญอะไรเลย เพราะงั้นผมเริ่มจากศูนย์แบบศูนย์เลยเกมโซเกมแรก ก็คือเกมนี้แหละครับผม งั้น หลังจากที่เราเจอแลนนี่แล้ว จัดการเงาไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปตามหา เพื่อนของเราคนหนึ่งที่ถูกขังไว้ เขาชื่ออะไรแล้วนะลืมเอ่อขออภัยครับไม่ได้ไม่เล่นนานเล่นหลายเกมเกินบางที เราก็รีบวิ่งไปเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย ทำไมตอนซ้อมมัน วิ่งทัน ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไมพอ พอเล่นจริง มันถึงไม่ทันกันนะ ไปไปเหยียบนู่นก่อนนะ อ๋อมันขึ้นมาแล้ว โอ้ใช่ ตกใจหมดเลยอ่ะไม่ไม่ไม่เหรอ ไม่ไม่เหรอ นอกจาก ก็ยังมีเดท เฮ้ย ขอติดไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เหยียบนะ แปลกๆแล้วเออโอเคปกติแล้ว หลบเก่งลงมาดิเอ๊ะแน่จริงก็มาดิเออลงไปจัดการไม่เลยแล้วกัน อืม บ้าจริง อ่าถึงไหนแล้วนะ เราไปเปิดตรงนั้นใช่ไหม โอเค แล้วก็เหยียบตรงนั้นแล้วก็เดินตรงนั้นโอเคเราจะวิ่งตรงนี้ก่อน มันต้องทันนะ เพราะครั้งก่อนมาแบบจวดรวดเดียวทันเฉย ครั้งนี้จะไม่ทันได้ยังไงกันนะ ปึ๊บ โอเคต้องเติมมานานละ เติมใบนี้ไปก่อน ตรงที่เราตายล่าสุดตรงนั้นใช่ไหม เป็นไม่มีคุณสมบัติจริงๆ ด้วยเหตุนี้เอง ไม่มีคุณสมบัตินั้นโอ้ไม่มีคุณสมบัตินั้นคืออะไร ตรงนี้มันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเรารีบวิ่งไปแล้วก็วิ่งไป วิ่งไปแล้วก็วิ่งไปคืออะไรวะ มันจะโผล่มาเราต้องรีบวิ่งสี่พันเองเหรออุ้ยอ่า ไม่มีทางซะหรอกเกือบไปแล้ว แล้วมันจะตามมา มาดิ วันนี้พร้อม ถอยก่อนติดเด็ดไม่เป็นไร จะติดจนอันนั้นก็พอ เพราะเราก็มีแก้ฐานะเดทอยู่เหมือนกัน เหมือนเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีใช่ไหม ผมก็เตรียมพร้อมมาไม่น้อยอยู่เช่นกัน ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปหาเพื่อนของเราให้ได้ถึงจะลืมชื่อเขาไปก็เถอะตอนเนี้ย ชื่ออะไรวะ เอ่อ อืมต้องไปทางนู้นอยู่ดีใช่ปะ หรือไปทางนี้ได้เลย ลองไปทางนี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ใช่ว่าจะมีอะไร เอ่อ ก็ต้องไปทางนู้นก่อนอยู่ดีแฮะ โอเค ต้องไปเจอตัวนั้นเหรอ ยังสู้ไม่ไหวแน่เลย อัญเชิญได้ด้วย อ่านข้อความสักหน่อย ทีนี้ไปจะมีดูตัวอากาศเห็นแล้วล่ะ เฮ้ยวิ่ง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 ติดแน่ปุ๊บโอ้ยทำไมโดดติดแน่ ต้องไปทางไหนอะ บันไดจะส่งประสิทธิภาพฮะ นั่นตัวอะไร อ่าเดี๋ยวนะมีของให้เก็บเพียบเลย ต้องโดนต้องเจ็บอ่ะอันเนี้ย ใช่ปะ มันไม่มีทางอื่นให้ไปแล้ว ตรงนั้นไกลมากซึ่งเราเสียเลือดแน่ ไม่เป็นไร ไม่มีตรงไหนอันนี้ขึ้นเลยไป ล้างระหว่างทางเลยแล้วกัน อืม ขนาดว่ามีตัวช่วยยังขนาดนี้ถ้าคนมาแบบไม่มีตัวช่วยจะเป็นยังไงอะ นึกภาพไม่ออกเลยอะทุกคน ไปกันต่อ โอเค จงมรณะฮะ ชิบหายละ เหยียบปุ๊บมีอะไรขึ้น แล้วก็จะมีตัว อ่า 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 อ๋อ แล้วทางไปอยู่ไหนอะ เอ๊ะ ทางไปอยู่ไหนวะ เราต้องไปตรงนู้นเหรอ หรือว่าทางนั้นไปได้แล้ว แต่ผม เดินมานี่เพื่อจัดการมันใช่ไหม คุณคิดว่าผมจะจัดการเขาได้เหรอ อ่า ไม่เอานะ สวัสดีครับ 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 ตื่นแล้วฮะ ลองดูก็ได้วะ มันจะตีเข้าอยู่ เอาต่อฟรีก่อนแล้วกัน แรงมากจ้า อืม อุ้ยเกือบไป อุ้ย อุ้ย ขอเวลาเดี๋ยว ขอเวลาเดี๋ยว ค่อยๆคุยกัน ขอย้ายที่แป๊บ โดน อุ้ย โดนเต็ม ต้องเล่นแบบย้ายที่ไปเรื่อยๆ โอเค เพราะว่าเรา อุ๊ย เวรละ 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 เออ เสื่อมสลายสีแดง เอาใหม่ อันนี้สู้ได้อยู่แต่ พื้นที่มันค่อนข้างจะ อุ้ย เกือบไป โอเค อุ้ย โดนได้ไง เออ ผมไม่ถูกกับพื้นที่ที่มันเป็นบ่อพิษแบบเนี้ย เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เนี่ย สถานะ พอติดปุ๊บ เลือด เห็นเลือดข้างบนซ้ายไหม ไหลลึดๆลึดๆลึดๆเลยอะ ไม่ค่อยถูกโลกกับสิ่งนี้สักเท่าไหร่ ก็ค่อนข้างตีช้านะ ค่อนข้างจะเดาได้อยู่ ไม่ได้จะเปลี่ยนดาบอ่ะเหรอ เออ แย่ อุ๊บอืม โอ้ย ชิดเออ อย่าผลักกันตกดิเฮ้ย ขอตีก่อนทีนึง โอเค เขาจะหันมาสวนเรา เออนั่นแหละ เฮ้ยตายกูตายตายกูตาย มันมันพะวงกับพิษ กับไอ้เสื่อมสลายสีแดงเนี่ยมันพะวงเกินไปไม่ทัน ครับรู้รู้ว่าไม่ทันแต่ก็ยังจะเสี่ยง ทำไมมันตีไม่โดนวะ เออต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นละ ได้ ดาบนี้ พักไปก่อนนะพักไปก่อน สมุไรมือเดียว เอาดาบที่มันยาวกว่านี้หน่อยนี่ไงยาวอยู่คน ไปมา ผมมียาวสุดเท่านี้แหละครับ อีกมือหนึ่งเอ่อ ทำอะไรอีกมือหนึ่งไม่ว่าง อีกอีกมือหนึ่งเอ่อ คิดไม่ทันนะ ขออภัยขออภัย ช่วงนี้พักผ่อนไม่เพียงพอ เราจะไม่พะวงอันนั้นละ ไม่ทำไมไม่ไม่ปล่อยวะ เออปล่อยออกมาดิวะ เมื่อไหร่จะโดนเมื่อเมื่อไหร่จะโดน เฮ้ย มันเป็นล็อกขามันไม่ล็อกตัว อุ๊ย ไม่รู้หรอกว่าจะโดน แต่ damage มันจะเบากว่า พี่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  พี่ใจเย็นพี่ ขอขอย้ายขอย้ายขอย้ายสำมะโนครัวแป๊บ นึกว่าไปอะไรกับยุคสมัยใหม่อ๋อ พอดีว่าอื้อ ยุคยุคสมัยใหม่นั่นเหรอ เออเออ ค่อยๆคุยกันได้ไหม มา เอาไงเอาไงเอออย่างนี้ใช่ไหม อืม ลงสักทีช้าเกิน มีมีท่านี้ด้วยเหรอวะ หมดแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมัน อุ๊บอืม อ่ะไม่ทำอะไรทั้งนั้นกินยาอย่างเดียว อืม สตาร์เบิร์สทีม เออโอ้ยลุกช้าชิบ เอาน้องทิ้งไว้นี่แล้วกัน แล้วเราก็ติดเสื่อมสลายสีแดงอ่ะทำไมทำไม ตาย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  เดี๋ยว นายไม่ใช่แมงกะพรุนนี่ นายนึกว่าตัวฉันอีกคนหนึ่งนี่ ไหนๆก็เรียกมาแล้ว เอาเลยแล้วกัน อ่ะใช้นี่หมดแล้วเหรอ มา อ้าวไม่ได้สนใจเราเหรอ โทษโทษโทษสัมพันธ์ตัวผิดไป พี่เขาก็ใส่นัวเกิน เฮ้ย กูเหรอ ถึงถึงคิวแค่แล้วเหรอ ล้มแล้ว ไปไปเสียบไปเสียบ เสียบทันเปล่า เดี๋ยวทำไปตัวหล่นลงไปอย่างนั้น คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเรียกเอ่ออีกคนนั้นมานะ เขาเรียกผิดอ่ะ แต่ไหนๆก็มาแล้วก็ จัดการเลยแล้วกัน ครับ อุ้ยดาบเกตมังกรน่าสนใจ คือ ไม่ได้ตั้งใจจะเรียกพี่เข้ามานะ <laughs> แต่พี่แต่กดผิดไปโดนพี่เขาอ่ะดิ แล้วเขาเลือดไม่ลดด้วยเหรอ นั่นนายยืนในน้ำ นั่นนั่นนั่นนายยืนในน้ำที่เรายืนไม่ได้เลยนะ โอ้โห เรายืนปุ๊บเลือดลดปั๊บเลยอะ โอเค พี่เข้าไปแล้ว ขอบคุณพี่เขานะครับที่มาช่วย ถึงจะไม่ได้ตั้งใจจะเรียกออกมา ไหนๆก็ออกมาแล้วแหละก็ เอาเลยแล้วกันเนาะ ทางนู้นนะ ทางนู้น ทางนู้น โอเค โอเค อ่า ค่อยๆไต่ไป ทางนู้นนะ ไกลอยู่นะ ค่อนข้างไกลเลยนะ ตรงนั้นนะ น่าจะติดแหละ แต่ไม่เป็นไร โอเค ไปทางนู้นนะ นี่ก็อยากเล่น ดี แอล ซี นะ แต่ว่า ตั้งใจว่าอยากเล่นให้จบ ส่วนนี้ก่อน ถึงจะไปต่อ ดี แอล ซี ตั้งใจไว้อย่างนั้น อยากกลับบ้าน โอ้ยอยากกลับบ้าน เรียกได้ว่าอยากกลับบ้าน โอ้ยอยากกลับบ้าน อ่ะ เป็นไรวะนะ เอาไปอยากกลับบ้านล่ะทำไม มีสองฝั่ง ไงต่อเนี่ย ไปฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ มา มาฝั่งนี้ละ ล้างไปเลยล่ะ หวังว่าจะไม่ได้เริ่มใหม่นะ เดินมาไกลขนาดนี้ละ ไม่ได้จะอ่าน จะเอาของ ยาตะไคร้เสื่อคลายเสื่อมสลาย ขอบคุณครับ ของดีนี่ เอ๊ะ โอ้ ไปทางนี้สินะ อ่า นั่นไง พักผ่อนนพรของเรา อยู่ข้างหน้านั่นเอง เนี่ย มันจะมีขึ้นก่อนที่เราจะกดเข้าไป แตะพรก่อนแหละ เสร็จแล้วเราสามารถนั่งพักผ่อนนพรได้ นี่ไง ในเกมนี้เป็นสถานะที่ไม่ชอบที่สุดคือเสื่อมสลายสีแดง มันทำให้ผมพะวงกับเลือดที่ไหลแบบค่อยๆไหลอะ แล้วก็พิษอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะพะวงอยู่ อ่า โอเค นั่นอะไรอะ โอ้โอ ไอ้พวกนี้มันไม่ดีนะ แล้ว โอ้โห มีตัวพวกนี้เหรอ ชิบหายละ แล้วลงไงอะ อ๋อ เข้าใจละ อีกแล้วเหรอการลงแบบนี้มันอันตราย อันตราย อ๋อ ลงตรงนี้ได้ ตะขาบสีทอง ทอง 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 อ๋อ ไม่ได้ยากเกินไปตรงเนี้ย ค่อยๆลงทีละสเต็ปได้ อย่าให้พี่เขาเห็นตัวก็พอ เพราะฉะนั้นจะเกิดความบรรลัยเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องผ่าน ให้ตายเถอะ มีของมาล่ออย่างเงี้ย ใครจะอดใจไหวปะ นั่งตัวไหนนะเกมนี้ อ๋อโอเค เฮ้ย เดินเร็วๆหน่อยสิตรงนั้นน่ะ นี่ ขอจ้วงทีดิ เออเดี๋ยว บรรลัยละกู โอเค เอาอยู่ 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 ผมเอาอยู่ เอาอยู่ ถ้าหลายตัวแล้วมันปล่อยไอ้แสงแสงเมื่อกี้มานะ บอกเลยว่า เอาไม่อยู่อ่ะ เห็นอะไร มึงเห็นก็เห็น โอ้โหเชี่ยอย่างแรง ยา หลบเก่งซะด้วย โอเค อยู่เฉยๆดิ ขอบคุณมาก รู้เรื่องนี่ เยอะจังวะ เยอะจังวะ ช่วยไม่ได้ ต้องลุยอ่ะ เออเออเยอะก็ต้องลุย เพื่อนเองไม่สนใจใช่ไหม อุ้ย งั้นก็สู้ทีละตัวได้ดิ มามามาเราเรา เราหนึ่งหนึ่งดีกว่าเนาะเราแบบ ไม่รีบไม่รีบ หาเจอเปล่า มือมันเยอะไปไหนเนี่ย ไม่เห็นละสิ เออ บทจะไหวมันก็ไหว ถ้าเก็บทีละตัวไหวอยู่แต่ถ้ามาหมดนี่ไม่ไหว เรียบร้อยดี อ๋อ อ๋อ ก็ปานีเราอยู่นะเกมอ่ะ ให้มาทีละตัว ตัวต่อไปครับเชิญเลย <laughs> ด่าหน้ากันเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้โหตัวนี้มันเฟี้ยวอ่ะ พี่ ผมมาจัดการพี่ละ ตัวท้ายนะ เฮ้ยเดี๋ยว ยังอีกเหรอ ไอเราก็ วางใจซะเหลือเกิน แหละฮะ อู้ พัดสังหาร เหมือนตัวหนึ่ง drop ของให้นะไปดูของกันไอ้สองตัวเลยนี่หว่า ดอกพฤกษาเปลี่ยนสี ผีเสื้อเอโอเนีย อู้เดี๋ยวระฆังแก้สารวิญญาณเก้าเลยเหรอ ของโคตรดี อันนี้ลงไปไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวนะ ยังไปต่อได้อีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสำรวจนี่ก่อน โอ้เมาส์เมาส์หลุดแป๊บนึงนะเมาส์หลุด โอเค เมาส์หลุดออกจากจอเกมเนี่ยไม่ใช่อะไร ไปอยู่อีกจอหนึ่งเนี่ย ไม่ว่ามีอะไร อะไรวะนะ มันคงไม่มีกับดักอะไรหรอกใช่ไหม โอเค เราคิดเยอะไปเอง เข็มแมงป่อง มันเฝ้าเข็มแมงป่องกันเหรอ เหมือนข้างหน้าจะเป็นทางไปต่อนะ แต่เราจะกลับขึ้นไปยังไงอะ เอ่อ อะไรอะ เชี่ย ไรวะเนี่ย What the fuck ตัวอะไรเนี่ย อุ๊ยอือหือ อุ๊ยเอ่อ ผมว่าน่าจะตับตัวนี้แหละคุณ เอาชิปหายละไม่เหลืออะไรสักอย่างละ อ๋อ ไอ้เจ้าบ้า เล่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันโดดไม่ขึ้นหรอ ไปไหนละ ไอ้เจ้าบ้า อยู่นั่นเลย ป่าไปสู้กับตัวนี้นะ ไม่เหลืออะไรละ ต้องใส่ต้องวาร์ปขึ้นไปอะ วาร์ปขึ้นไปก็ได้วะ